ตัวอย่างการแก้ปัญหาในขั้นต่างๆของโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ มีผลตรวจคุณภาพออกมาว่ามีสารอาหารไม่ครบตามสเปค
การแก้ปัญหาแบบขั้นที่ 1 ก็ทำการคัดแยกสินค้าที่ผิดสเปคออกมา แล้วนำไปจำหน่ายเป็นสินค้าเกรดตกสเปค ซึ่งก็ยังคงเกิดสินค้าเกรดตกสเปคอยู่เรื่อยๆ
พอขยับขึ้นมาถึงขั้นที่ 2 เข้ามาหาทางป้องกัน โดยควบคุมการจัดเก็บวัตถุดิบให้ได้ตามมาตรฐาน พบว่าปริมาณสินค้าตกสเปคลดลงแต่ก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาได้ทั้งหมด ในบางครั้งก็ยังมีสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพที่มีสารอาหารไม่ครบเกิดขึ้นจำนวนมาก โดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ดี
พอขยับขึ้นมาขั้นที่ 3 เริ่มเก็บข้อมูลปัจจัยต่างๆมาวิเคราะห์จึงพบว่าคุณภาพของวัตถุดิบลดลงเกิดจากหลายปัจจัยเช่นการจัดเก็บการขนส่งการเพาะปลูกสายพันธุ์โดยเฉพาะปัจจัยการเพาะปลูกมีผลมากที่สุดจึงเริ่มให้ความสำคัญกับเกษตรกรผู้ส่งวัตถุดิบธรรมชาติมากขึ้น ขยับเข้าสู่ขั้นที่ 4 จากการแบ่งปันข้อมูลในองค์กรได้ข้อสรุปว่าวัตถุดิบที่ปลูกในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดแต่ก็ต้องปรับสูตรการผสมวัตถุดิบให้แตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาลด้วย
เข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ตามธรรมชาติในเรื่องแหล่งเพาะปลูกและฤดูกาล ทางโรงงานจึงร่วมมือกับสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในการปรับปรุงสายพันธุ์ของวัตถุดิบ เกิดเป็นนวัตกรรมวัตถุดิบสายพันธุ์ใหม่ ที่มีสารอาหารคงที่สม่ำเสมอไม่ขึ้นกับพื้นที่ที่เป็นแหล่งเพาะปลูกและฤดูกาลอีกต่อไป
สนับสนุนโดย Level Up ขยับไปอีกขั้น